สวัสดีค่ะ เอ๋จาก Master Jewelry นะคะ ก็วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเดินทางของเพชรนะคะ จากสนามบินเข้ามาสู่มือของเราค่ะ แล้วก็จะมา unbox เพชรกล่องเพชรให้ดูว่ากล่องเพชรหน้าตาเป็นไง แล้วแกะออกมาแล้วเป็นไง แล้วเรามาดูเพชรกันนะคะ ว่าสวยหรือไม่สวยยังไง ติดตามชมได้เลยค่ะ ตอนนี้กำลังรอเพชรนะคะ รถบิงรถบลิงไปแล้วค่ะ เลยบ้านนะคะ เดี๋ยวไปตามบอกเขานิดนึงนะคะ เป็นแบบเราส่งส่งเพชรมานะคะ เดี๋ยวรอแป๊บมาแล้วค่ะ รถมาส่งแล้วนะคะ หายากไหมคะ <laughs> ภาษาวิ่งมานี่วิ่งมาจากสุวรรณภูมิเลยใช่ไหม มาแล้วค่ะ บิงมาส่งแล้วค่ะ มาแล้ว ได้ครับ ดูเหมือนกล่องใหญ่มาก จริงๆกล่องแค่นี้นะคะ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ กลับบ้านดีๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับเพชรเรียบร้อยแล้วนะคะ บิงมาส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ของอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวจะ inbox ให้ดูอีกทีนึงนะคะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้านจิวเวลรี่ของ Master Jewelry นะคะ เราจะมา unbox กันนะคะ หลังจากที่เราได้แพ็กเกจตัวนี้จากเมื่อคืนนะคะ เราก็ ตื่นเต้นมากเลย เอาจริงอยากจะแกะแต่เมื่อคืนเลย แต่อยากแกะต่อหน้าทุกคนก็เลยมาทำคลิป unbox กล่องเพชรกันนะคะ ก็ตอนนี้เขาก็ซีลมาดีงามมากเหมือนเดิมนะคะ มาจากสายการบินส่งมาเมื่อคืนเลย แล้วก็เคลียร์ custom ทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ซีลมาแข็งแรง เห็นกล่องเล็กๆอย่างนี้นะคะ มูลค่าเยอะมากเลย เดี๋ยวมาตัดกันเลยดีกว่า ตื่นเต้นตื่นเต้น มาเลยค่ะกรรไกรเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีคัตเตอร์ ยังไม่ได้ซื้อ อ่ะ เดี๋ยวนะ ตัดเลยนะ ได้ยินเสียงไหม โอ้ยเสียงตื่นเต้นมาก แบบ over acting นิดนึงเนาะ ตื่นเต้น อุตส่าห์เลือก คือเอาจริงเม็ดเนี้ย คือ เอประมูลมา เอประมูลเม็ดหนึ่งก็ประมูลเม็ดหนึ่ง เราก็เลยแอบตื่นเต้นกับเม็ดนี้นิดนึงอะค่ะ เพราะว่าเราแบบไปสู้กับเขามาแล้วเราก็ชนะ เย่ ชนะก็เลยแอบตื่นเต้นและดีใจมาก แป๊บหนึ่งนะยังตัดไม่ได้ ก็ ตอนนี้ก็ตัดแล้วยังตัดไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าร้าน แล้วก็ไฟดีทุกอย่างดี เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าข้างในมีอะไรนะคะ อันนี้เริ่มแกะแล้วนะคะ มีเสียงแกะเหมือนเดิมนะคะ เวลาเวลาเพชรเขามาส่งเขาก็จะแบบ ติดกล่องมาแบบมานี้แหละค่ะ ก็คือจะใส่กล่องข้างนอกก็จะห่อกระดาษเหมือนกระดาษให้แบบให้ให้เรียบร้อย พร้อมซีลชื่อบริษัท บริษัทที่จะส่งมานะคะ อันนี้ ข้างในของกล่องเนี่ย ข้างนอกเป็นกระดาษ แต่ข้างในก็ยังเป็น กล่องสังกะสี เหมือนเดิมค่ะ ครั้งนี้แกะง่ายกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลย เขาคงรู้ว่าแกะยากมากคงไม่มีคัตเตอร์อะไรเงี้ย นี่ เป็นกล่องสังกะสีนะคะ ซีลมาครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ไม่ให้โดนแกะหรือเปิดกล่อง คือเขาอยากให้เจ้าของเป็นคนเปิดเองนะคะ ก็เลยซีลมาเรียบร้อยแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะใช้กรรไกร ตัดกล่องแล้ว ว้าว เปิดแล้วนะคะ เรียบร้อยเลยค่ะ ก็จะมีเอกสาร แล้วก็มี ใบ cer แต่ข้างในก็จะมี bubble เหมือนเดิมนะคะ ป้องกันการกระแทกของเพชรนะคะ ก็ วางไว้เหมือนเดิมแล้วมาดูใบ cer กัน มีมาสองเม็ดนะคะ ประมูลได้สองเม็ดจริงๆประมูลไปหลายเม็ด แต่ว่ามีแพ้ด้วยก็เลยได้มาสองเม็ดเอง มาค่ะ เม็ดแรกนะคะ เม็ดแรกเป็น เอช วี วี เอส ทู สาม Excellent นะคะ เป็นกลม เม็ดแรกเป็นกลม เม็ดนี้คุณก๊อฟไปประมูลนะคะ เดี๋ยวให้คุณก๊อฟอธิบายให้ฟังทำไมเลือกเม็ดนี้ เม็ดที่สองนะคะ เม็ดนี้ของเอเอง เอช วี เอส วัน นะคะ เป็นหยดน้ำ Country Origin คือรัสเซียนะคะ ชอบเพชรรัสเซียค่ะ ไม่รัสเซีย
ไม่ใช่หมายความว่าเพชรปลอมนะ
รัสเซียหมายถึงว่าแหล่งผลิตแหล่งก้อนมาจากประเทศรัสเซียนะคะ รัสเซียเนี่ยเขาทำด้วยเขาส่วนใหญ่เขาจะทำเหมืองเป็นแบบเหมืองเอ่อน้ำแข็ง ดังนั้นปีหนึ่งเขาจะทำได้แค่หกเดือน ดังนั้นเอ่อหกเดือนต่อปีในการขุดเพชรขึ้นมา ในการทำเหมืองเพชรอะค่ะ สีของเขาก็เลยจะเป็นเฉดที่เอ๋ค่อนข้างชอบมากกว่า คือเป็นเฉดฟ้านะคะ นี่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวส่องเพชรให้ดูแล้วเดี๋ยวให้ดูรีวิวเพชรว่าเพชรเวลา หน้าตาของเขาเป็นยังไงนะคะ สวยงาม ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราแกะ
อัน
unbox เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ต้องมาเช็คเพชรกันว่าเพชรอ่ะเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ
สีที่เราได้เป็นยังไง ไฟเป็นยังไงตำหนิเป็นยังไง และที่สำคัญเราต้องดูเลเซอร์ค่ะ เลเซอร์ที่ขอบเพชรนิดนึงว่าเป็นเลเซอร์รหัสเดียวกับ จี เอ ที่ให้มาหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวคุณก๊อฟจะทำหน้าที่เช็คต่อเลยค่ะ อ่ะคุณก๊อฟเชิญค่ะ
ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ
อ่า
นี่เราดูเฉดก่อนนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับเอ่อเฉดเพชรนะครับสองเม็ดทุกสามเม็ดนี้เป็นเป็นสีเดียวกันหมดนะ แต่ว่า
สี H color นะคะ หรือเก้าหก
เอ่อ แต่ว่าตัวเอ่อหยดน้ำเนี่ยจะ มีความใสมากกว่านะครับ มีความใสมากกว่า
รู้ได้เอง
มันเป็นมันเป็นเอ่อลักษณะเฉพาะของก้อนที่รัสเซียนะครับ เพราะว่ามันมี
ค่ะ
ความใสนะครับ หรือเฉดที่ออกมาค่อนข้างใสกว่านะครับ ขออนุญาตเช็ดนิดนึง แล้วก็เช็คไฟต่อนะ เช็คเหลี่ยมก่อนนะครับ ดูตำหนินะครับ เราจะเราจะดูตำหนิกันก่อน นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ไฟดีมากครับ
สวยงามที่สุดเลยจ้ะ
ก็สวยมากนะครับแบบนี้แล้วก็น้องเอ๋เลือกน้องเอ๋เลือกน้องเอ๋จะเลือกเพชร
เนาะ
ค่อนข้างโหด
แล้วนะคือ
โหดคืออะไรอธิบายด้วยแบบโหดคือ
เออโหดคือจะเลือกเพชรแบบค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วเขาก็ จะค่อนข้าง concern ทุกอย่างครับ เหมือนเขาใช้เองอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะ
ก็แหมเวลาเราเลือกของเราก็ต้องเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหมคะให้ของที่ดีที่สุด
จะ แต่ก็ บางบางคนก็จะมีแต่บางคนก็จะเลือกที่ budget ด้วยนะ บางทีเราก็ต้องเลือกด้วย budget ถ้าเกิดมี budget คุมให้เรา
ไปขอ budget เพิ่มค่ะไม่ได้เราต้องให้ดีที่สุดเท่านั้น
โอเค โอเค เราเดี๋ยวเรา
อ่ะอีกสองเม็ดนะคะเป็นคู่กันสำหรับทำต่างหูนะคะ
โอเค
มาดูกันว่า match เรียบร้อยแล้วเป็นไง
เอ่อจริงๆ คู่นี้นะครับ เอ่อ ตอนแรกอะเราออเดอร์ไปสองเม็ดที่เป็น matching นะครับ แล้วเพิ่นได้มาเม็ดเดียวนะครับ
จะบอกว่าไม่ชนะประมูลเม็ดหนึ่งใช่ไหม
แต่เราก็ต้องตาม <laughs> ใช่ แต่ว่าแต่
แต่เราก็มาสามารถจัดหาให้ใหม่ได้
แต่เราก็มาหาเม็ดที่เป็นคู่กันได้ครับ
ได้ในสุดเราก็ได้คู่มาแล้วมี story ทั้งสองทั้งทุกเรื่อง
แต่ว่ามันก็จะจะ โอ้สวย
สวยงาม ถ้าทำเป็นต่างหูคงสวยน่าดูเลยเนาะต่างหูนั้นล้อมอีกชั้นหนึ่ง
สวยเลย
เย่ อ่ะดู
โอเค
ดูอีกเม็ดหนึ่ง
ครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนอันนี้มันเป็น วี วี เอส ทู อยู่แล้วนะครับ จริงๆก็คือจะมองไม่เห็นตำหนิอยู่แล้วล่ะ
ใช่ค่อนข้างมองไม่เห็นนะคะ วี วี เอส ทู สาม Excellent ก็คือแบบ perfect อยู่แล้วแต่คราวนี้สิ่งที่เราต้องรู้มากขึ้นก็อาจจะเรื่องแบบ shading ของเขาเพชรเนื้อหรือตำหนิของเขาอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่เราต้องดูให้เพิ่ม
Shading เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ expert ต้องดูนะ เพราะว่ามัน่จะไม่ใช่
ใช
คือคือในในในแสงที่ต่างออกไปนะครับ ก็จะมีเฉดที่ต่างออกไปด้วย เพราะฉะนั้นก็
เยี่ยมเลยทำท่าตั้งมาเยี่ยมเยี่ยมค่ะ
เราตามดูนะครับ นะครับก็พรุ่งนี้เราก็เดี๋ยวเราก็ต้องทำการส่งออกนะหมายว่าถ้าเราทำจิวเวลรี่ทำอะไรเสร็จก็ต้องส่งออกไปนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวส่งออกไปต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวตัวเรือนเสร็จเราจะมาให้ชมค่ะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ unbox ให้ชมนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะคะ ถ้ายังไงถ้ามีการนำเข้ามาอีก มีไม่ว่าจะเป็นเพชรพลอยยังไงจะทำคลิปดีๆ อย่างนี้ให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันค่ะ